ใส่รางต่อเลยทุกคน ประมาณนี้นะทุกคนไหนลองนั่งดูสิ ได้อยู่นะทุกคน
Nice.
แล้วเวลาจอดก็แบบรถไฟมันก็ไหลอะ น่าจะได้นะทุกคนประมาณนี้ โอเคทุกคนเนี่ยเป็นอะไรดีบ้านทองแล้วกัน เล็กๆทุกคนเล็กๆ นี่ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็สร้างหลังคาหน่อย ใส่คานด้วยทุกคน ประมาณนี้แล้วก็ทุบออกใช้ นี่ทุบออก ทำเป็นบล็อกพื้นนะทุกคน ใส่ตะเกียง เมื่อกี้ก็ใส่ตะเกียงหน่อยมันจะได้สว่างทุกคน เย้ประมาณนี้จะได้แล้วก็วางบล็อกทรายต่อเลยทุกคน ใส่รางต่อเลยทุกคน โอเคทุกคนแล้วเราก็มาทุบบล็อกไม้ไม่ใช่สิทุบดิน เพื่อที่เราจะทำเป็น ชั้นใต้ดินนะทุกคน
Wow.
ประมาณนี้ นี่เราก็ขุดบล็อกอย่างนี้ด้วย โอ เคโอเค ประมาณนี้ก็ได้ทุกคน แล้วก็ขุดลงออกไปอีกแล้วกันมันแบบมันแคบไปอะทุกคน นี่แล้วก็ขุดตรงนี้แล้วก็บล็อกมานะทุกคน ขุดตรงนี้ด้วยก็จะเป็นบล็อกไม้ โอเค ใกล้เสร็จแล้วทุกคน ตรงนี้ก็ ทำเป็นอันนี้นะทุกคน ที่ปิดเป็นหลังคาปิดนั่นแหละทุกคน แล้วก็ทุบบล็อกตรงนี้ด้วย วางบล็อกใหม่ เป็นบล็อกอันนี้นะทุกคน ทำอะไรต่อดีทุกคน ทำเป็นหลังคาหน่อยก็ดี โอเค จะได้เหมือนเพื่อน แล้วเราก็ นั่งดูทุกคน โอ้ย เจอบ้านหลังที่หนึ่ง นี่หลังที่หนึ่งก็จอด แล้วก็มานั่งรถไฟใหม่ โอเค ได้อยู่นะทุกคน ได้อยู่ เอ๊ะ ทำไมตัวนี้มัน โอเค ได้แล้ว สวัสดีทุกคน แล้วเราก็ทำบล็อกถนนต่อ บล็อกไม้ทุกคน ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็วางรางรถไฟเลย เฮ้ย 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 วางผิด วางผิด เฮ้ย โอเค ได้ทุกคน แล้วเราก็ทำรางต่อ เพิ่มอีกสักหน่อยละกันทุกคน มารู้สึกใกล้กันไป เฮ้ย ตุ๊กบอก ตรงนี้ก็เอาเป็นหมู่บ้านละกันทุกคน หมู่บ้านนะ หมู่บ้านเล็กเลย อาจจะงงว่าทำไมหมู่บ้านมัน เล็กแบบนี้ เราจะว่าเป็นหมู่บ้านแบบนี้นะทุกคน <laughs> โคตรขี้เกียจเลย ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่อย่างนั้นทุกคน มาใหม่ทุบบอกทุบบอก โอเค เราก็จะทำเป็นแบบนี้นะทุกคน ตัว U เราก็ เอาขึ้นมาหน่อย3บล็อก นี่ ประมาณนี้นะทุกคน แมปนี่แบบกว้างเกิน เมื่อกี้ไปดูแบบธนาคารนะทุกคน อันนี้เป็นธนาคารแล้วกัน ธนาคาร โอเคแล้วเราก็บล็อกลงไปอย่างนี้เลยทุกคน เราวางบล็อกอันนี้ต่อ บล็อกอิฐทุกคน โอเค เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ได้ โอเคได้แล้วได้แล้ว เป็นบ้านสมัยก่อน ใส่ตะเกียงหน่อย โอเคแล้วก็ซักไปข้างในต่อเลยนะทุกคน ใส่ตะเกียงอีก โอเคประมาณนี้ ต่อไปคือบ้านอันนี้ต่อนะ ทำตรงไหนอะบ้านเพชรนี้แล้วกัน จะได้รู้แนว โอเค ทุบตรงนี้ออกหน่อย โอเค แล้วก็ มาเป็นบล็อกกำแพงต่อเลยนะทุกคน เอาหลังคาให้บล็อกให้บ้านหลังนี้ก่อน โอเค สร้างหลังคา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ทุบบล็อกด้านล่างต่อเลยทุกคน 1 2 3ใช่ไหม1 2 3โอเค ปึ๊บปึ๊บ จะประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ใส่บล็อกทรายออก แล้วก็ใส่เป็นบล็อก เพชรนะทุกคน บ้านนี้แบบ น่าอยู่มาก อ้าว เติมบล็อกทราย เฮ้ย ต้องเป็นบล็อกเพชรนี่หว่า เออ ลืมเลย ใส่บล็อกทรายไปก่อน เฮ้ย อันนี้ประมาณกว้างประมาณ2 เอ๊ะ มันแปลกๆ เอ้ย มันไม่ได้มันเลย อ๋อ นี่ ใช่ๆ ลงไปข้างล่างแล้วก็ขุดประมาณนี้หน่อย เขาใส่ตะเกียงตรงนี้ ทำไมมันไม่ค่อยเหมือน เพราะ3ช่อง เฮ้ย เรา4ช่องเลยเหรอ เฮ้ย เรา4ช่องไม่ได้นะ นี่บล็อกทรายบล็อกทรายดินดิบ โอเค เขาใส่ตะเกียงประมาณช่วงนี้นะทุกคน เหมือนอยู่แล้ว เอ๊ะ เอ้ย โอเค ใส่ตะเกียง มันต้องขุดไปอีกแน่เลย ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ เว้นสักหนึ่ง แล้วก็แบบ ใส่ช็อกบล็อกเพชรต่อ โอเค อันนี้คือแบบอะไรไม่รู้ เดี๋ยวทุบออก โอเค ได้แล้วทุกคน ต่อไป เอาบล็อกทอง บล็อกหิน จะพอไหมเนี่ยทุกคน ประมาณ4โอเค ประมาณ4แล้วก็3ตรงนี้ แล้วก็ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ ขุดต่อเลย ประมาณนี้ ปิดรู นะมันต้องเป็น3โอเค นี่ก็เป็นบล็อกทองต่อเลยทุกคน บล็อกดินออกมา โอเค ตรงนี้ ไม่ได้แล้ว อุ้ย อันนี้ง่ายกว่าเลยทุกคน โอเค ต่อเป็นกำแพง เอ๊ะ เดี๋ยว มาเลย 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 ก็ขุดเป็นอย่างนี้เลย ก็วางบล็อกต่อเลยนะทุกคน ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จะเป็นแบบนี้ ใส่ตะเกียงนะทุกคน ตรงนี้ก็แบบอีกที่ เย้ ได้แล้ว ต่อไปเป็นโบสถ์นะทุกคน โบสถ์นี่มันต้องยังไงเนี่ย โอเค ทุกคนประมาณนี้ แล้วก็ทำบล็อกข้างในต่อเลยทุกคน เอาโบสถ์ประมาณนี้แล้วกันทุกคน พื้นโบสถ์จะเป็นไม้ นี่แล้วก็อย่างนี้หน่อยทุกคน หลังคา โบสถ์นี่จะแบบดูดีกว่า เอ๊ะ โอเคทุกคน เรามาดูดีกว่า มีอะไรบ้าง เอ้ย บองเพชรมันมีสีชมพูงอกขึ้นมาแล้วทุกคน ไปต่อกัน EP หน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย